สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Coffee Stack นะฮะ ก็จะเป็นเกมแนวแบบว่าเก็บแก้วกาแฟนะคะ แล้วเราก็มาชงกาแฟนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคนะคะ ที่จะทำให้แก้วกาแฟของเราเนี่ยเสียหายหรือว่าหล่นได้นะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแบบสบายๆชิวๆเลยนะคะคุณลูกค้า ตอนนี้กาแฟถึงมือของคุณลูกค้าแล้วนะครับ แต่ว่ากินแล้วกรุณาจ่ายให้ครบตามจำนวนด้วยนะจ๊ะ มาลุยกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เลเวล2แล้วนะฮะ โอ้โห ดูเหมือนว่ากาแฟนี่มันก็จะแบบว่าเอียงไปเอียงมานะฮะ โอ้โห อยู่มันให้มันเฉยๆหน่อยได้ไหมโอ้โห อยู่ไม่นิ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็ปั๊มแก้วกาแฟไปนะคะอู้เดี๋ยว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 ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีอีจกอยู่ข้างขวานะคะ ก็คือมือนั่นแหละค่ะ มือเมื่อกี้เห็นไหมคะ ก็คือแบบเขาจะคอยจกกาแฟของเราไปกินแบบฟรีๆเลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ เรียกได้ว่านิสัยเสียมากๆเลยนะคะ รอบนี้นะคะได้ 128 บาทนะคะ มาตอนนี้นะคะเราก็ต้องมาตกแต่งร้านนะคะ เมื่อเราได้เงินมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาซื้อที่นั่งต่างๆนานานะคะ แล้วก็จะมีพวกเคาน์เตอร์นะคะ เพื่อจะมาตกแต่งร้านให้สวยยิ่งขึ้นนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยจะได้แบบว่าอยากเข้าร้านของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อแบบ มีคาเฟ่ที่สวยๆแล้วเนี่ยใครๆก็อยากจะเข้านะคะ แต่ข้างซ้ายเมื่อกี้ก็คือถ้าพี่ลอดช่องเมื่อกี้นะคะ มันก็จะขายอัตโนมัตินะฮะ แต่ว่าเงินก็จะได้น้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราขายไปเลยเนี่ย มันก็จะเป็นแค่แบบแก้วกาแฟนะฮะ แต่เห็นปะ เมื่อเราปล่อยผ่านมาเนี่ย มันก็จะมีการปิดฝา เปลี่ยนโฉม ใส่วิปครีมนู่นนี่นั่นนะฮะ มันก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับเรานะฮะ เราก็ได้เงินมากยิ่งขึ้น รอบนี้พี่ได้ 208 บาทนะฮะ เรียกได้ว่า โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะ เราก็มาลุยกันต่อเลยนะคะ เพื่อเก็บเงินไปแปลงโฉมคาเฟ่ของเราให้มันแบบว่าสวยยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าจะได้อยากเข้ามากยิ่งขึ้นนะคะ โอ้โห สายเป็นงูเลยกู <laughs> โอ้ย มีอีฉก มีอีฉก อ้าว ขโมยแก้ว อย่างนี้ต้องแจ้ง 191 นะคะ อย่าปล่อยเอาไว้นะคะ นิสัยเสียมากๆเลยนะคะ ลูกอีฉก <laughs> ชอบฉกแก้วกาแฟชาวบ้านเข้าไป เงินก็ไม่จ่ายนะคะ ดูสิ คนอื่นเขายังจ่ายเงินเลยฮะ โอ้โห รอบนี้ได้ 202 เองนะคะ เพราะว่าโดนขโมยแก้วน้ำนะคะ เฮ้ย โอ้โห อันนี้เราได้แก้วใหม่นะคะ เป็นลายแบบว่าตรุษจีนนะคะ ยังไม่ถึงตรุษจีนเลยมาแล้ว มารอบนี้เราได้ลายแก้วใหม่นะคะ เรียกได้ว่าฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีลายหัวใจอยู่กลางแก้ว เรียกได้ว่าโอ้ยเหมาะมากๆ ลูกอีฉก ลูกอีฉก โอ้โห ตังเติงไม่จ่าย จะคอยมาฉกอย่างเดียวเลย คอยจะมาฉกแก้วน้ำเขาอย่างเดียวเลย นิสัยเสียมากๆเลยนะฮะ เรียกได้ว่าไม่มีใครสอนหรือยังไงนะคะ ว่าเกิดเป็นคนอย่าขโมยของนะคะ ให้ตั้งใจทำงานแล้วก็เอามาซื้อกินนะคะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีกับดัก โอ้โห นึกว่าจะโดนซะแล้ว เอาแก้วน้ำมาส่งแล้วทุกคน โอ้ย รอบนี้ได้เท่าไหร่นะฮะรอบนี้ได้224 บาทนะคะเพราะว่าเราหลบเจ๊ฉกได้นะคะ <laughs> ขอตั้งชื่อว่าเจ๊ฉกแล้วกันนะคะ มาฮะเริ่มกันต่อเลยฮะอ๋อ ว่าเก็บแก้วได้หมดเลยว่ะเจ๋งเกิดเจ๋งเกิดเลยนะฮะโอ้ยมีกับดักอยู่ข้างหน้าทำไงดีโอ้โหกระจายสิครับรออะไร <laughs> ใจร้ายใจดำมากเลยนะฮะโอ้โห คือถ้าโดนกับดักเมื่อกี้มันก็กระจายแบบนี้เลยนะคะก็ระวังด้วยนะคะเล่นเกมนี้โอ้ยปั๊มแก้วปั๊มแก้ว ข้างหน้ามีกับดักโอ้โห โอ้ยคราวนี้ถึงมือลูกค้าแล้วแต่ว่าจะครบจำนวนมือหรือเปล่าเนี่ยครบหรือไม่โอ้โหครบนะคะโอ้สุดยอดมากเลยนะฮะ รอบนี้นะคะพี่ก็ได้227นะคะโอเค ปั๊ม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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกับดักโอ้โหกระจายเลยนะคะจังหวะนี้โอ้โหกับดักนี่ไม่ปานีใครจริงๆเลยนะคะถ้าไม่ระวังให้ดีนี่กระจายหมดนะฮะไม่ได้เงินสักบาทหนึ่งเลย รอบนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยรอบนี้ได้ โอ้โหได้195 บาทเอ้ยมีอะไรกันเนี่ยมีปีกด้วยจัดไปสิคะตอนนี้นะคะพี่ก็เลเวล8แล้วนะฮะตอนนี้พี่ก็ได้ปีกมาด้วยนะคะแต่ว่าต้องรอดูก่อนว่าข้างหน้ามันจะมีให้หรือไม่นะฮะโอ้ยกับดักนั่นไงกระจายเลยนะฮะโอ้เก็บโอ้โหรอบนี้โคตรยาวโอ้โหเดี๋ยวก่อนแถวหน้ากาแฟไม่เข้านะฮะโอ้โห ทำไมเนี่ยโอ้ตอนนี้ก็เป็นคาราเมลนะฮะคาราเมลอบชีสปิดแก้วฝาเรียบร้อยมีปีกให้เราด้วยนะคะเอ้ยเรียกได้ว่าร้านกาแฟร้านพี่เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะฮะมีปีกแล้วก็สามารถบินได้นะฮะถ้าน้องๆอยากไปเที่ยวไหนก็สามารถ จับแก้วแล้วก็บินไปพร้อมกันได้เลยนะคะ พูดไปนั่น ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็จะมีลายแก้วใหม่แล้วนะฮะ ร้านพี่เรียกได้ว่าใช้แก้วไม่เหมือนใครแน่นอนนะฮะเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์นั่นเองนะฮะอันน่าคราวนี้เปลี่ยนแก้วแล้วนะฮะเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะแต่ว่ายังคงมีหัวใจอยู่ตรงกลางนะคะเพราะว่าร้านพี่เนี่ยใส่ใจลูกค้านั่นเองนะฮะโอเค ตอนนี้ก็สั่นเลื้อยเป็นงูเลยนะคะโอ้ยตอนนี้ก็เปลี่ยนฝาหรือเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนฝาเปลี่ยนเป็นว่าเป็นรสคาราเมลนะฮะคาราเมลเห็นแล้วอยากกินเลยนะคะตอนนี้ ติดปีกนะติดปีกติดปีกติดปีกเอาไปส่งให้คุณลูกค้าเดี๋ยวนี้รอบนี้นะคะพี่จะได้เงินเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห ได้324 บาทเรียกได้ว่าไม่ธรรมดากันเลยนะคะเอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าภาคเวลาภาคนี่เหมือนแบบภาคเรือยาวเลยไหม ถ้าน้องๆได้ยินเสียงแมวร้องก็ไม่ต้องตกใจนะฮะแมวบ้านพี่เองรู้สึกว่านางร้องทั้งวันเลยนะคะ นางอยากแบบว่าหาแฟนแหละเอ้ยเดี๋ยวอย่ามาจิกน้ำฉันสิ ไม่ลงทุนนะคะอยากกินแต่ไม่ลงทุนยังไง เอาเดี๋ยวกระจายปิดฝาอุ้ยรอบนี้เป็นแบบว่าหูเลยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หูสิอะไรอะหัวใจหรือว่าอย่างไงเอ่ยไม่ใช่นะฮะโอ้ ถึงมือคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะกรุณาจ่ายตังค์ด้วยนะคะกินแล้ว รอบนี้น่าจะได้น้อยอยู่นะฮะ โอ้โหเพราะว่าเมื่อกี้มันกระจุยกระจายเละอุ้ยอุ้ย อุ้ยได้มือใหม่อุ้ยมือเท่อะอะไรนะ พี่ได้มือมาใหม่แล้วนะฮะแต่ว่าพี่จำชื่อไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อนนะมันมีกัปตันอเมริกาแล้วก็ อะไรอยู่วะเดี๋ยวก่อน อะไรวะ กัปตันอเมริกาแล้วก็อะไรอยู่วะเดี๋ยวก่อนอะไร อยู่วะกูจำไม่ได้โว้ยถ้าน้องๆจำได้ก็ช่วยเม้นใต้คลิปให้หน่อยนะฮะ มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ <laughs> จะบ้ากระมังถังแตกพี่ก็เป็นแฟนคลับอยู่นะฮะอันนี้แต่ว่าพี่จำชื่อไม่ได้อะมีกัปตันอเมริกาแล้วก็ กัปตันมาเวลกัปตัน อะไรวะ กัปตันไอรอนแมนไอรอนแมนจำได้แล้ว พี่จำได้ละถุงมือไอรอนแมนนั่นเองนะฮะ จำได้แล้วจำได้แล้วเอ้ยโคตรเท่นะฮะ ก็เรียกเกมนี้ก็เล่นเพลินดีเหมือนกันนะฮะก็แนะนำให้ลองไปโหลดกันได้นะคะใน Play Store นะฮะพี่ก็ไปเจอมาเหมือนกันนะคะก็เล่นเพลินดีเหมือนกันนะคะแก้เครียดดีโอเคตอนนี้ก็ปั๊มไปนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีกับดักอยู่ข้างหน้านะฮะโอ้โห กับดักนี่ไม่เว้นแต่ละวันนะคะมีตลอดเวลา24ชั่วโมง ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้ได้266บาทนะฮะ ได้แก้วใหม่ว่ะได้แก้วใหม่ว่ะอียะได้แก้วใหม่ว่ะสิมพูหวันแหววว่ะเอ้ยเดี๋ยวนะลูกอีฉกจะฉกน้ำชาวบ้านเขาอย่างเดียวเลย ก็ระวังกันให้ดีนะฮะเพราะว่านางเนี่ยชอบฉกน้ำคนอื่นนะคะ โอ้โหข้างหน้ามีกับดักอีกแล้วนะฮะโอ้ยหลบนั่นไงนั่นไงเผลอขายไปนะคะก็ระวังด้วยนะฮะเพราะว่ามันจะขายอัตโนมัติเลยนะคะแต่ว่าได้เงินน้อยนะฮะ เอาละตอนนี้ทำการปั๊มน้ำนะคะเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหรอบนี้ได้น้ำน้อยมากเลยอะโอ้โหชีวิตฉันแค่โดนกลั่นแกล้งนะฮะ ได้น้ำน้อยมากแล้วเงินโอ้โหแล้วเงินดูเงิน145 บาททำไมเงินมันน้อยจังวะ มารอบนี้นะคะพี่ก็ต้องตั้งใจทำเงินให้ได้มากกว่าแต่ก่อนนะฮะมาเป้าหมายของพี่คือ300กว่านะฮะจะได้หรือไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกับดักโอ้โหเกือบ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 แล้วเกือบแล้ว ตอนนี้อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะลูกอีฉกโอ้โหฉกน้ำไปแก้วหนึ่งโอ้โหนี่ใส่ไม่ดีเลยนะฮะอย่าเอาตัวอย่างนะคะโอ้ยขยันฉกขยันอะไร จริงๆเลยอ้าวน้ำตกนั่นไง นั่นไงไม่คงไม่ถึงละมั้ง300กว่าบาทเนี่ย โอ้ชีวิตแม่งโดนกลั่นแกล้งตลอดนะฮะ ถึงไหมโอ้โห200กว่าบาทโอ้ชีวิต มาคราวนี้นะพี่จะต้องทำให้ได้เอ้ยจะต้องทำให้ได้เอ้ยอย่ามาอย่ามาโอ้ข้างหน้ามีหลุมด้วยนะคะต้องระวังให้ดีนะฮะโอ้เก็บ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 ไปเลื้อยแบบงูเลยนะฮะโอ้โหแล้วดูกาแฟสิสายเข้าไปสายเข้าไป โอ้โห พี่ลืมบอกนะฮะพี่ได้ไอ้นี่มาใหม่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแก้วน้ำใหม่นั่นเองนะคะ ปั๊มฝาแก้วไปนะคะ โอ้ถึงมือคุณลูกค้าแล้วค่ะเชิญกินกันตามอัธยาศัยเลยนะฮะดูสิจะถึง300บาทไหมถึงไหม โอ้โหไม่ถึง300บาท เอาละค่ะพี่ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณที่รับชมจนจบนะจ๊ะ